ครับนี่คลองไส้ไก่นะครับฝนตกนะครับ เรามาเห็นอะไรกันครับ นี่หลุมนมครกนะครับหลุมนมครก นะครับหลุมนมครกนะครับ ฝายน้ำล้นลงมา นี่มาพักน้ำหลุมนมครกนะครับ นี่มีฝายออกมาอีกนะครับ นี่ลงไปทุ่งนานะครับลงไปทุ่งนาเนี่ย นะครับ อันนี้เราจะแบ่งน้ำไปที่ ที่นาด้วยนะครับอันนั้นอ่ะ น้ำจะไปไม่เยอะนะครับน้ำจะผลักมาตรงนี้นะครับ นะครับ สวยไหมครับ อ่ามีฝายด้วย จะไหลมานะครับ แบ่งน้ำมานี่ด้วยนะครับ ฟ้าจะร้องๆหน่อยนะครับเสียวด้วยครับ นะครับ นะ นี่น้ำจะแบ่งมานี่ด้วยนะครับอันนี้ลงไปเก็บที่หนองเดี๋ยวขุดคลองไส้ไก่เพิ่มนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะลงนานะครับฝ่าย นี่ก็จะมีหลุมนมครกนะครับ เห็นไหม สวยงามไหมครับ อืม เห็นไหมถ้าไม่มีหลุมนมครกน้ำก็ไหลไปหมดนะครับ น้ำก็ไหลไปหมดนะครับ หลุมนมครกกักเก็บน้ำครับมันก็กระจายลงไป นี่นะครับหัวคะน้าทองคำนะครับ กล้วยตรงนี้ก็ได้รับความชื้นด้วยนะครับกระจายความชื้นซึมลงไปข้างล่างซึมลงไปข้างล่างนะครับ นะครับ